ทรราชปูตินเนี่ย สืบสันดานมาเลยจากเลนิน เมื่อเกือบ100 ปีที่แล้ว สืบสันดานเลย คุณรู้ไหมว่าเลนินเนี่ย มีสถานกักกันเหมือนกันนะครับเหมือนฮิตเลอร์เลย เหมือนเลยเรียกว่ากูลัก ชื่อกูลัก เป็นสถานกักกันและคาดว่า ช่วงนั้นเนี่ยที่เลนินเรืองอำนาจนะครับแล้วมาต่อด้วยสตาลินเนี่ย เรืองอำนาจในช่วงนั้นน่ะมีการฆาตกรรมคนที่เห็นต่างทางการเมือง กว่า30 ล้านคน ล้มล้างราชวงศ์โคมานอฟเนี่ย และเปลี่ยน รัสเซียเป็นโซเวียตเนี่ย และเขาสร้างสถานกักกันคล้ายๆอะไรนะอัลชวิทซ์ของไอ้ฮิตเลอร์ แต่ของเลนินหรือว่าของสตาลินเนี่ยเรียกว่ากูลักซ์ มีคนตายร่วมๆ30 ล้านคนนะครับในสถานกักกันนะ มากกว่าฮิตเลอร์อีกนะ เป็นบุคคลที่ เลวที่สุดในประวัติศาสตร์และนี่คือเหตุผลว่าทำไม โซเวียตมันถึงล่มสลาย เมื่อปี 1991 มันครองระบอบนี้มาเกือบ 69 ปี มันถึงล่มสลาย แล้ว บ้านเมืองก็ชิบหายก็หลังจากนั้นในช่วงที่นิคาเอลโคบาชอฟเนี่ยซึ่งเป็นประธานาธิบดีหรือเป็นนายกอะไรเนี่ย ปีถ้าจำไม่ผิดรู้สึกจะเป็นธันวาคมปี 1991 ก็ประกาศ ล้มเลิกระบอบหรือประเทศโซเวียตและเปลี่ยนแปลงการปกครองไปเป็นสาธารณรัฐรัสเซีย ในสมัยนิคาเอลโกบาชอฟ ประเทศรัสเซียซึ่งคาดว่าใหญ่เป็นอันดับ รัสเซียเนี่ยหรือว่าโซเวียตเนี่ย มีความใหญ่เนี่ยประมาณ1 ใน 6ของแผ่นดินทั้งโลกเลยนะใหญ่มากเลย จดมหาสมุทรจากซ้ายและขวาเลย แต่ปรากฏว่าหลังจากที่แตกสลายโซเวียตล่มสลาย หดเหลืออยู่นิดเดียว รัสเซียจริงๆเนี่ยมีพื้นที่เนี่ย ประมาณประเทศไทยนี่เองใหญ่กว่าประเทศไทยหน่อยเดียว แต่ด้วยความโชคร้ายของคนรัสเซีย ซึ่งตอนนั้นเนี่ยประกอบไปด้วย15ประเทศ ยูเครนก็เป็นหนึ่งในนั้น ก็พยายามจะประกาศตัว ประกาศอิสรภาพพูดง่ายๆแตกออกเป็นประเทศต่างๆแต่ด้วยความที่โชคร้ายนะครับของคนรัสเซีย ก็ไปเจอ ผู้นำ ที่มันสืบสันดานจากเลนิน จากสตาลินมา ก็คือ ปูตินคนนี้แหละ ก็รวบรวมประเทศใหม่ ใคร ที่จะประกาศเอกราชประกาศอิสรภาพ แยกตัวออกไปจากรัสเซีย เขาก็จัดการส่งทหารไปจัดการเลยอย่างเด็ดขาดถล่มเลย เพราะฉะนั้นศึกครั้งนี้ ปูตินจึงเดิมพันด้วยชีวิตเขาทั้งชีวิตพร้อมกับประเทศรัสเซียทำไม เพราะถ้าปล่อยให้ยูเครนประกาศอิสรภาพได้ในอีก13 14 15 ประเทศจะประกาศอิสรภาพเหมือนยูเครนทั้งหมดและ รัสเซียจะสูญเสียความเป็นมหาอำนาจ โดยสิ้นเชิง คุณคิดดูว่า จักรวรรดิโซเวียตหรือว่ารัสเซียในปัจจุบันเนี่ยมีคนอยู่ประมาณเกือบ200 ล้านคน ซึ่งจะเทียบกับพื้นที่ของโลกที่พื้นที่ของรัสเซียแล้วเนี่ยถือว่าน้อยมากเลยนะ ยังน้อยกว่าญี่ปุ่นยังน้อยกว่าอเมริกาอีกแต่พื้นที่นี่ใหญ่กว่าอเมริกาหลายเท่าตัว ถ้าทุกประเทศแยกตัวออกจากรัสเซียหมด รัสเซียจริงๆหรือปูตินจริงๆจะเป็นประเทศเรียกว่าเป็นประเทศ โลกที่3เลย ล้าหลังและยากจน มีดีอย่างเดียวคือมีนิวเคลียร์ เพราะฉะนั้น ศึกครั้งนี้ เขาจึงต้องแลกด้วยทุกอย่างที่เขามี และน่ากลัวนะ เขาไม่ยอมแพ้ เขาจะสู้ตายเหมือนฮิตเลอร์ ปูตินเนี่ยเขาจะสู้ตายเหมือนสตาลินเขาจะสู้ตายเหมือนเลนินเอางี้แล้วกัน และวันนี้องค์การเนโตหรือนาโตเนี่ย ซึ่งก่อกำเนิดมาตั้งแต่ปี 1948 เป็นต้นมาเนี่ยคือหลังจากสงครามโลกครั้งที่สอง เขาได้รับบทเรียนจากฮิตเลอร์ เขาก่อกำเนิดนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะ เป็นกองกำลัง ทหารโดยเฉพาะ แอตแลนติกเหนือเนี่ยเพื่อที่จะต่อต้าน โซเวียตหรือรัสเซียโดยเฉพาะเลย และเขามีตอนนี้มี UN นะครับแล้วก็ยุโรปแล้วก็นาโต้เนี่ย ผนึกกำลัง3องค์กรเนี่ยผนึกกำลังช่วยยูเครน แต่แน่นอนแหละเขาก็จะ มีขั้นตอนของเขาแหละไม่ใช่ว่าโอ้โหทุ่มทีนึง1 ล้านล้านไม่ใช่เขาก็ค่อยๆไปสู้กันเข้าไป แต่ ศึกครั้งนี้ผมบอกไม่ได้ว่าจะจบเมื่อไหร่ เพราะ ศึกครั้งนี้ ถ้าปูตินแพ้ แน่นอนเขาต้องตายหรือว่าโดนจับในข้อหาเป็นอาชญากรสงคราม ตอนนี้ตั้งเรื่องแล้ว UN ตั้งเรื่องแล้ว เนโต้ส่งทหารไปยุโรปส่งเสบียงส่งทหารไปช่วย ครับ เรื่องนี้สำคัญมากนะครับ คุณอย่าลืมนะเพื่อนรักเพื่อนซีเขาคือจีน จีนและรัสเซียเนี่ยเหมือนเป็นฝาแฝดอินจันเลย วันนี้เขาอยู่เบื้องหลังบินออนไลน์ เขาอยู่เบื้องหลังของประเทศที่เป็นคอมมิวนิสต์ทั้งหมด คุณลองไปดูดิ รอบตัวเราอ่ะพม่าเขมรลาว เวียดนาม อยู่ภายใต้อิทธิพลของไอ้จีนของไอ้สีจื้อผิงนี่หมดแล้ว รวมทั้งประเทศกาลาแลนด์ด้วย แอบส่งข้าวสารแอบส่งยุทโธปกรณ์ ฝั่งนู้นเขาหนีตายมาแล้วก็ดันกลับไปให้เข้าค่า ประเทศกาลาแลนด์ ประเทศพม่าจะอดอยากยังไงไม่สนใจ แต่ครอบครัวกูครอบครัวของมินออนไลน์อยู่ได้และเสวยสุข ประเทศเขาประชาชนทั้งหมด ไม่ต้องการแล้ว สงครามความโหดร้าย กูจะต้องไปสู้ตายเพื่อคนคนเดียวเรื่องอะไร เขาได้รับบทเรียนอย่างสาสมแล้ว เพราะฉะนั้นเขาถึงไม่เอาอีกแล้ว แต่ทำยังไงได้ มินออนไลน์มันมีรัสเซียและจีนหนุนหลังอยู่ และในคณะมนตรีความมั่นคงของ UN เขาเป็นประเทศที่ เขาเรียกว่ามีสมาชิกถาวร สามารถวีโต้ ยับยั้งกฎของ UN ได้ วันนี้พม่าจึงโดดเดี่ยวอย่างที่สุดเลย คุณรู้ไหมว่าวันนี้ ประชาชนพม่าเนี่ยล้มตายโดนข่มขืนโดน ยึดทรัพย์โดนฆ่าอย่างโหดเหี้ยมอย่างที่สุดเลย คุณต้องรู้เรื่องนี้แล้วคุณจะไปสนับสนุน ทรราชปูตินสีจื้อผิงได้ยังไงผมเป็นเชื้อสายจีนวันนี้ผมโคตรเกลียดเลย ผมโคตรเกลียดเลยสีจื้อผิงเลยโคตรเกลียดเลย ผมไม่สนใจหรอกว่ามึงจะเป็นจีนเหมือนกูหรือเปล่าผมไม่สนใจมึงทำไม่ถูก มึงไม่มีสิทธิ์ไปฆ่าใคร วันนี้ลัทธิของคอมมิวนิสต์มันครอบงำทั้งหมดและคนรู้ซึ้งแล้วว่าลัทธิเหี้ยนี้มันไม่มีอยู่จริง มันไม่เป็นความจริงในโลกของความจริงอ่ะมันไม่เป็นความจริง แต่มึงก็ ไม่ยอม ใครที่จะไปอยู่ฝ่ายประชาธิปไตยมึงก็ล้างผลาญเขา มึงเข้าไปปล้นเขามึงเข้าไปฆ่าเขา มึงทำถูกเหรอ มึงมีอาวุธที่เหนือกว่าเขา มึงมีกองกำลังแสนยานุภาพที่มากกว่าเขาแล้วมึงก็ฆ่าเขา ก็เขาไม่อยากจะเป็นคอมมิวนิสต์ เพียงเพราะว่ามึงเสียผลประโยชน์ ถ้าระบอบคอมมิวนิสต์มันดีจริงอ่ะ รับรองมีประเทศที่ต่อแถวจะขอไปเป็นลูกน้องมึง ไอ้นี่มันต่อแถวออกอ่ะ มึงข่มขู่เขาสารพัด มึงฆ่าเขา มึงถล่มเขาทั้งตึกเลย ตายเป็นพันๆคน แล้วจะให้ผมอ่ะ สนับสนุนสีจื้อผิงซึ่งเป็นคนจีนเหมือนกันได้ยังไง ผมทำไม่ได้อ่ะ ทำไม่ได้ และการที่ประกาศตัวเป็นกลาง ผมก็ว่าไม่แฟร์ การประกาศตัวเป็นกลางหมายความว่าอะไรคืออนุญาตให้รัสเซีย กระทำการแบบนี้ เหมือนคุณอยู่ในหมู่บ้านเดียวกันอย่างเงี้ย มีอยู่200หมู่บ้านน่ะ200ประเทศ200หมู่บ้านน่ะ แล้วคุณเห็นว่า โอ้ยบ้านนี้คฤหาสน์หลังนี้แม่งโอ้โหมันรวยมากมันใหญ่มาก อยู่ๆมันก็ บุกเข้าไป เอารถไป ชนกำแพงบ้านเขาประตูบ้านเขาแล้วเข้าไปยึดบ้านเขา แล้วก็ข่มขืนเขา ไปฆ่าเขาทำได้ แล้วเรามองตากันปิบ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 เฮ้ยกูไม่อยู่กูไม่เห็นกูไม่เห็นกูมองไปที่อื่น มันทำไม่ได้อะ ไม่รวมตัวกันน่ะมันเกเรอยู่ตัวหนึ่งสองตัวเนี่ย เรามีตั้ง198ไปกลัวอะไรมันล่ะรวมตัวกันในสู้มันนี่ ถูกต้องไหมไอ้นี่กันมองไม่เห็นไม่รู้ ไม่รู้ มีรวมตัวอยู่ 30-40 บ้าน และอีก 20-30 บ้านทำไมไม่รู้ไม่เห็นว่าไม่เอาผมรักสงบ อ้าวแล้วถ้าเกิดว่าบ้านที่มันบุกไปเป็นบ้านมึงอะ แล้วมันทำนี้กับลูกเมียมึงกับพ่อแม่มึงอะ มึงยังคิดว่ามึงเป็นกลางอยู่ไหม มึงยังจะไปค้าขายกับมันอยู่ไหม คือคนแบบนี้ต้องกำจัดให้สิ้นซาก คนแบบเลนินคนแบบสตาลินคนแบบปูตินแบบเนี้ย คนแบบสีจื้อผิงแบบเนี้ย ต้อง กำจัดมันให้สิ้นซากไป วันนี้ ผมจะบอกไว้ให้นะผมเห็นแล้วหลายคนเลย โดยเฉพาะพวกสลิม หลงกลมัน คุณรู้ไหมมันทำยังไง มันเอารูป เอาคลิปวิดีโอตอนที่มันมาเข้าเฝ้าในหลวงร.9แล้วก็ไปผูกเป็นเรื่องเป็นราวอย่างดีบอกว่าโอ้โห เอาโครงการของเศรษฐกิจพอเพียงโครงการทำนั้นทำนี่ของในหลวงโอ้เอาเป็นของที่วิเศษมากแล้วก็ เอาไปใช้กับประเทศมันคุยเฮีย นิยายปรัมปรา หลอกโง่ๆเลย นี่มันเขตเมืองร้อนพ่อมึงตายเฮีย รัสเซียหนาวจะตายห่า-40 -30 ผลไม้หญ้าเย่มันคนละอย่างกันเลยมึงจะเอาไปใช้ทำเฮียอะไรมึงหลอกเฮียเฮงซวยแล้วมึงก็หลงคารมไปโอ้ยใช่ใช่มันรักในหลวงร.9เพราะงั้นกูต้องรักมัน โง่ มึงโดน IO มันหลอกมึงอะ ถ้ามันดีจริงอะมันจะไปอยู่เบื้องหลังไอ้บินออนไลน์เหรอฆ่าคนตายไปข่มขืนเขาอะ คนอย่างนี้ดีเหรอรัฐประหารยึดอำนาจอะ ก็ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมมึงถึงเชียร์ไอ้ประยุทธ์ให้ยึดอำนาจ มึงไม่มีความเป็นมนุษย์อีกแล้ว ก่อนมึงจะเป็นเสื้อเหลืองเสื้อแดงเนี่ย ก่อนมึงจะเป็นกปปส.มึงเป็นมนุษย์มาก่อน รักษาความเป็นมนุษย์ของพวกมึงไว้ให้ดีไอ้เหี้ย งั้นผมไม่สนใจแล้วผมจะมีเชื้อชาติจีนเหมือนกับไอ้สีจื้อผิงผมไม่สนใจนะ มึงเลวมากเลยเหี้ยมึงอยู่เบื้องหลังการฆ่าคน ส่วนเรื่องของยูเครนก็ตอนนี้กำลังโดดเดี่ยวรัสเซีย อันนี้พูดตรงๆนะกำลังโดดเดี่ยวรัสเซียโลกของมุสลิมก็สนับสนุนละ นะครับเกือบ เสียงส่วนใหญ่มีมตินะครับในโลกของมุสลิมนะสนับสนุน นาโต้แล้วก็สนับสนุน UN สนับสนุนยุโรปนะครับ สนับสนุนยูเครนนะครับให้ต่อสู้นะครับ วันเนี้ย รัสเซียเนี่ย เหลือไอ้จีน ที่แอบช่วยและอยู่เบื้องหลังเท่านั้นเอง สองประเทศนี้แต่แม่งเสือกเป็นมหาอำนาจคุณนึกออกปะ ก็ยุโรปเกือบทั้งหมดนะครับวันนี้เยอรมันช่วย ยูเครนนะครับ ก็มีแต่กาลาแลนด์เนี่ยที่ยังวางตัวเป็นกลางอยู่ ก็ไม่กลางยังไงอ่ะก็ลูกพี่มันสองตัว ไปยึดประเทศเขาอ่ะ เหี้ยไหมล่ะ หมาที่ไหนที่มันแอบส่งข้าวสารไปให้ ไอ้มินอองไลน์อ่ะ มีแต่สัตว์นรกทั้งนั้นแหละ ที่จะโห่ร้องด้วยความดีใจ เวลาเห็น
ผู้คนล้มตาย
ผู้คนล้มตายแล้วก็ดีใจกับไอสัตว์นรกด้วยกันที่มันไปยึดประเทศคนอื่น เหี้ย มีแต่สัตว์นรกทั้งนั้นแหละที่แม่ง ดีใจกับการยึดอำนาจรัฐประหาร มีแต่สัตว์นรกด้วยกัน